สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรสองตัวบนนะครับสี่ชุดตรงๆนะครับก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเผื่อท่านใดสนใจอยากจะเอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ วิธีการคำนวณสูตรนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับผม ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนี้ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงก่อนนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับสูตรก็มีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับท่านผู้ชมชอบสูตรไหนก็เลือกเอานะครับ วิธีการคำนวณนะครับในสูตรที่หนึ่งนะครับก็จะใช้หลักแสนนะบวกกันสองครั้งนะครับบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง สามครั้งบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองบวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสี่มีตัวเลขสองตัวมาในหลักสิบบนนะครับสูตรที่สองใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นสองครั้งบวกหลักพันบวกร้อยบนบวกหน่วยบนบวกร้อยหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกหนึ่งคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกห้า ก็มีตัวเลขสองตัวเช่นกันนะครับสถิติทั้งสองสูตรก็ถือว่าเข้ายาวมากๆนะครับ มาดูย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับ งวดแรกย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกห้าสามศูนย์ สูตรหลักสิบคำนวณได้สามเจ็ดหลักหน่วยคำนวณได้ห้าศูนย์จับคู่กันจะได้สามห้า สามศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์นะครับมีสี่ชุดตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ ผลรางวัลออกห้าสามศูนย์ เข้าในชุดที่สอง นี่นะครับสามศูนย์ งวดถัดมานะครับ ตรงนี้สาม ศูนย์นะครับงวดถัดมาห้าเก้าจับคู่แปดสามนะครับห้าแปด ห้าสาม เก้าแปด เก้าสาม ออกสี่ห้าสามนะครับเข้าในชุดที่สองนะครับ นี่นะครับ หลักสิบเลขห้าหลักหน่วยเลขสาม ก็ถูกอีกนะครับ ก็เป็น สองตัวบนตรงๆไม่ต้องกลับนะครับแล้วก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเข้ามาดูทีหลังกับเราเอ๊ะงวดก่อนทำไมไม่มีนะครับงวดนี้ทำไมมีนะเป็นสูตรใหม่นะครับ งวดถัดมาสี่แปดจับคู่เจ็ดสองนะครับสี่เจ็ด สี่สอง แปดเจ็ด แปดสองนะครับออก เจ็ดแปดสองนะครับเข้าในชุดที่สี่ นี่นะแปด สอง ก็ ถูกอีกนะครับ งวดถัดมานะครับสามเจ็ดกับสามแปดจับคู่กันได้สามสาม สามแปด เจ็ดสาม เจ็ดแปด งวดนี้ออกสี่เจ็ดแปดนะครับสองตัวบนก็คือเจ็ดแปด เข้าในชุดที่สี่นะครับหลักสิบเลขเจ็ดหลักหน่วยเลขแปด งวดถัดมานะครับหลักสิบ หนึ่งห้าหลักหน่วยเจ็ดสองจับคู่กันหนึ่งเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งห้าเจ็ด ห้าสอง งวดนี้ออกแปดหนึ่งสองนะครับเข้าในชุดที่สอง หนึ่งสองนะครับหลักสิบเลขหนึ่งหลักหน่วยเลขสอง งวดถัดมานะครับหลักสิบบนหกศูนย์หลักหน่วยบนเจ็ดสอง จับคู่กันเจ็ดหกเจ็ดหกสอง ศูนย์เจ็ดศูนย์สองนะครับออกสองศูนย์สอง เข้าในชุดที่สี่ นี่นะครับศูนย์สอง ศูนย์สองนะครับ ก็ถูกอีกนะครับ งวดถัดมานะครับหลักสิบบนสี่แปดหลักหน่วยบนหนึ่งหก จับคู่กันสี่หนึ่ง สี่หก แปดหนึ่ง แปดหกนะครับ ออกสี่สี่หกนะครับสองตัวบนสี่หกนะครับเข้าในชุดที่สองนะครับ สี่หกนะครับ งวดถัดมานะครับหนึ่งห้าจับคู่หนึ่งหก จับได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกห้าหนึ่งห้าหกนะครับออกเก้าห้าหนึ่ง เข้าในชุดที่สามนะครับ ห้าหนึ่งนะครับ นี่ก็เข้าตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะครับมีแค่สี่ชุดเท่านั้น งวดถัดมานะครับหลักสิบบนเก้าสามหลักหน่วยบนศูนย์ห้าจับคู่กันเก้าศูนย์ เก้าห้า สามศูนย์ สามห้านะครับ และผลรางวัลออกเก้าเก้าศูนย์นะครับสองตัวบนคือเก้าศูนย์เข้าในชุดที่หนึ่ง นี่นะครับเก้า ศูนย์ งวดถัดมาหลักสิบบนห้าเก้าหลักหน่วยบนสองเจ็ด จับคู่กันห้าสอง ห้าเจ็ด เก้าสอง เก้าเจ็ดออกศูนย์เก้าเจ็ดนะครับสองตัวบนคือเก้าเจ็ด หลักสิบเลขเก้าหลักหน่วยเลขเจ็ด งวดถัดมาหลักสิบบนหนึ่งห้าหลักหน่วยบนเจ็ดสองนะครับจับคู่กันหนึ่งเจ็ด หนึ่งสอง ห้าเจ็ด ห้าสองออกเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดนะครับเข้าในชุดที่สาม ห้าเจ็ดหลักสิบเลขห้าหลักหน่วยเลขเจ็ด แล้วก็งวดถัดมาคืองวดล่าสุดนะครับหลักสิบบนสี่แปด หลักหน่วยบน เก้าสี่ จับคู่กันได้สี่เก้า สี่สี่ แปดเก้า แปดสี่นะครับแล้วก็ผลรางวัลงวดล่าสุดออกห้าสี่สี่นะครับเข้าเลขเบิ้ลสี่สี่ ในชุดที่สองนะครับหลักสิบเลขสี่ หลักหน่วยเลขสี่ สถิติย้อนหลังทำให้ดูเนี่ยมันก็เข้าดีทุกงวดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองงวดรวดนะครับโอ้ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับเอามาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับว่าสองตัวบนสี่ชุดตรงๆในงวด ที่จะถึงนี้ได้เลขอะไรเนาะ มาดูสูตรหลักสิบก่อนนะครับก็ใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งหกบวกหกได้สิบสอง บวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขศูนย์ บวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง สามครั้ง สาม แปด ยี่สิบสี่ แล้วก็บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขแปด บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง สองบวกสองได้สี่ บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขหก และบวกสองคงที่ สิบสองนะครับบวกศูนย์ได้สิบสอง สิบสองบวกยี่สิบสี่นะครับได้สามสิบหก สามหก สามสิบหกบวกแปดนะครับสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกสี่ สี่สิบแปด สี่สิบแปดนะครับ มาบวกอีกหก ห้าสิบสี่ ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหกนะครับ ห้าสิบหก ได้เลขหกเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับสูตรมันจะต้องบวกสี่นะครับ ดังนั้นหกบวกสี่ได้สิบก็คือศูนย์ เราจะได้หลักสิบบนหกศูนย์นะครับ หก ศูนย์ ประจำหลักสิบบนนะครับคราวนี้เราจะมาคำนวณหลักหน่วยในสูตรที่สองนะครับ หลักหน่วยในสูตรที่สอง ใช้หลักแสนนะครับเลขหก บวกหลักหมื่นสองครั้งสองบวกสองได้สี่ บวกหลักพันเลขห้า บวกร้อยบนเลขห้า บวกหน่วยบนเลขสี่ บวกร้อยหน้าครั้งที่สองเลขหก บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองเลขแปด บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขแปด บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสอง บวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขห้า ตำแหน่งสุดท้ายบวกหนึ่งคงที่ มารวมว่าจะได้เท่าไหร่นะครับหกบวกสี่ได้สิบบวกห้าสิบห้าบวกห้ายี่สิบ ยี่สิบบวกสี่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกสามสิบ สามสิบบวกแปดสามแปด สามสิบแปดบวกแปดสี่หก สี่หก สี่เจ็ด สิบแปด สี่สิบแปดนะครับ บวกห้า ห้าสาม ห้าสามบวกหนึ่ง ห้าสิบสี่นะครับ ห้าสิบสี่ ได้เลขสี่ เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตรมันบวกห้า สี่บวกห้าได้เก้า ได้สี่กับเก้านะครับสูตรนี้เนี่ยผมลงให้แล้วในงวดก่อนนะครับ ได้ สี่เก้า นำทั้งสองสูตร มาจับคู่กันนะครับหก สี่นะครับ หก เก้า ศูนย์ สี่ ตัวสุดท้ายศูนย์ เก้า นะครับ นี่คือแนวทางสองตัวบนนะครับสี่ชุดตรงๆนะครับในงวดใหม่นะครับ ไม่ต้องกลับนะครับผมบอกเลยมีแค่สี่ชุดเท่านั้นถ้าชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับถ้าไม่ชอบก็ เลื่อนผ่านไปได้เลยนะครับ เพราะว่าแนวทางไม่มีใครรู้ล่วงหน้าจะออกตัวไหนนะครับอยู่ที่ใครชอบสูตรไหนเลือกเอานะครับสูตรนี้ก็เป็น ข้อมูลเก่าที่ผมเคยลงให้ในงวดก่อนเนาะสำหรับหลักหน่วยนะครับแต่หลักสิบนี่ก็เป็นสูตรใหม่นะครับ แต่เป็นข้อมูลที่ผมทำเอาไว้นะ หลักสิบบนนะครับหลักสิบบนเนี่ยนะครับ งวดก่อนหลุดไปหมดเลยนะครับนี่สามสูตรที่ ยังเดินอยู่นะครับเพราะว่า สูตรอื่นหลุดไปหมดแล้วนะครับ มีสูตรเดียวที่เข้าในหลักสิบ คือเลขสี่สูตรสูตรที่สิบเอ็ดนี่นะครับ สูตรนี้หลุดหลุดหมดแล้วงวดนี้มันได้ หกกับศูนย์นะครับหกกับศูนย์ก็คือหลักสิบบนที่ผม จับคู่ให้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ มีที่มาที่ไปหมดนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราจะมานึกจับหกศูนย์ไม่ใช่ สูตรมันเหลืออยู่ตัวตัวนี้นะครับแต่ในงวดหน้านี่ก็จะเข้าหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ทำมาตั้งแต่งวดที่ออกเจ็ดห้าเจ็ดนี่มันหลุดไปหมดนะครับเหลืออยู่สามสูตรที่รอดมา แล้วก็งวดที่ออกห้าสี่สี่เนี่ยเหลือแค่สูตรนี้สูตรเดียว จะมาไหมนะครับในหน้านี้นะยังหน้าอื่นยังอีก ไม่นับเนาะส่วนหลักหน่วยนะส่วนหลักหน่วยนะครับในหน้านี้หลักหน่วยมันก็มีรอดอยู่สองสูตรคือเจ็ดแปดนะเจ็ดแปดนี่ผมลงให้ไปแล้วนะ สี่เก้า ก็ลงให้ไปแล้วในงวดก่อนนะครับสี่เก้า หลักหน่วยบนสี่เก้าสูตรนี้นะเผื่อใครจำไม่ได้นะครับในงวดก่อนนะผมลงให้ไปในในสูตร หน่วยบน ชนสองสูตรใช่ไหมครับหน่วยบนชนสองสูตรในงวดก่อนที่ผมลงให้ใช่ไหมครับ เก้าสี่กับเก้าศูนย์จับคู่กันแล้วมันผลปรากฏว่าหลุดเป็นหนึ่งสูตรมันเข้าก็คือสูตรเก้าสี่ตัวนี้นะครับ นี่งวดนี้ได้สี่เก้าก็คือสูตรนี้นั่นเองนะครับนี่ เจ็ดสองสองเจ็ดนี่นะครับอยู่ในนี้หมดเลยนะครับนี่ก็คือข้อมูลเก่าที่ผมทำเอาไว้นะครับ สี่เก้างวดก่อนมันเข้าที่เลขสี่ในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับงวดนี้ก็ได้สี่เก้านะครับนี่ นะครับอันนี้ข้อมูลเก่านะครับ เผื่อใคร ไม่ได้ดูนะครับอันนี้ก็ย้อนไปดูได้นะ ข้อมูลหลักหน่วยบนชนสองสูตรในงวดที่แล้วนะครับนี่ มันเหลืออยู่แค่สูตรนี้ที่ยังเดินนะสูตรนี้ได้ศูนย์หนึ่งก็ไม่รู้จะเข้าไหมเนี่ยมันหลุดไปแล้วนะ งวดนี้สี่เก้านะผมก็ว่าตัวเลขสวยนะครับ นี่ มันก็ยังมีสูตรเจ็ดแปดนะเจ็ดแปดนี้ผมลงให้ไป เมื่อวันก่อนนะครับเจ็ดแปดได้ลงไปให้เมื่อวันก่อนนะทุกข้อมูลที่มีเหลือนี่ผมก็ลงให้ดูหมด ส่วนใครจะชอบสูตรไหนก็ไปเลือกเอานะครับ เจ็ดแปดนี่ก็น่าจะลงไปเมื่อ เมื่อวันก่อนนะเจ็ดแปดเนี่ย อ๋อก็รอดูนะครับรอดูใน วันที่สิบเจ็ด มกราคมนะครับว่าสูตรที่ผมจัดให้นี่นะครับ มันจะเข้าหรือเปล่านะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบแนวทางสูตรดีๆสูตรเด็ดๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลนะครับนี่สูตรนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรเด็ดอีกสูตรหนึ่งนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ